สวัสดีครับ กลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศกับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประจำวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับผมนายธนัทธนาบูรณ์ เรามาดูลักษณะอากาศในวันนี้ของเรานะบ้านของบ้านเรานะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยของประเทศไทยลักษณะดังกล่าวก็ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของเราในระยะนี้ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองอยู่นะครับ แล้วก็มาดูอีกอันหนึ่งนะครับผมก็จะเห็นได้ว่ามีพายุโซนร้อนลูปิดแล้วก็พายุโซนร้อนมีเรเน่นะครับบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วก็ บริเวณพายุสองลูกนี้นะครับผมไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทย ลักษณะ สภาพอากาศในบ้านเราครับช่วงนี้ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองอยู่ร้อยละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับลมที่พัดปกคลุมเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบริเวณจังหวัดที่ให้ไว้ฝนเยอะนะครับก็คือบริเวณจังหวัดโคราชศรีสะเกษอำนาจเจริญและก็อุบลราชธานีโดยอุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้จะคาดว่าอยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสองถึงสามสิบหก องศานะครับในช่วงบ่ายนี้นะครับ ก็อยากจะฝากให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากยังคงมีฝนฟ้าคะนองอยู่บางแห่งนะครับแล้วกลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศในช่วงบ่ายสำหรับเช้านี้สำหรับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน